ครับก็สวัสดีฮะอ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องตลาดคริปโตกันสักหน่อยนะครับว่าเราจะควรลงทุนแบบไหนดีนะครับวันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาสักหนึ่งหัวข้อที่ผมทำอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์ดีๆนะครับที่ช่วยให้เราอ่าลดความเสี่ยงได้ลงบ้างนะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอ อธิบายก่อนนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับว่าตลาดคริปโตคืออะไรนะครับ ก็ ให้ลองไป search ใน Google หรือ YouTube นะครับดูว่า ตลาดคริปโตมันคืออะไรนะครับ Crypto Currency เนี่ยมันคืออะไร ก็ให้ศึกษากันก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้เนาะอ่ะทีนี้หากเราเข้าใจ ตลาดคริปโตแล้วนะครับในตลาดเนี่ยมันก็จะมีสกุลเงินหลากหลายสกุลเงินเลยนะครับที่ให้เราเก็งกำไรส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับก็จะเจอลักษณะคือเอ้ยเหรียญนั้นดีไหมผมซื้อเหรียญนี้หรือเปล่านะครับเอ้ย เอ ดี เอ น่าซื้อไหมนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี น่าซื้อหรือเปล่าเหรียญ ด็อก น่าซื้อหรือเปล่าก็จะเป็นการซื้อและถือครองเอาไว้เพื่อกินกำไรนะครับแต่ผมมีเคล็ดลับดีๆกว่านั้นเยอะนะครับนะเยอะไหมก็ไม่แน่ใจนะให้ดูเองนะครับอ่ะเข้าเรื่องนะครับ <coughs> เราเรียกกลยุทธ์นี้ว่ากลยุทธ์ rebalance นะครับ rebalance นะครับ ทีเนี้ยลักษณะการ rebalance เป็นแบบนี้ครับอ่ะเปรียบเทียบการลงทุนแบบ rebalance ก่อนนะครับแล้วค่อยเปรียบเทียบอ่ากับการลงทุนทั่วไปอีกทีหนึ่ง <coughs> นะฮะอ่ะเช่นผมเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับอยากจะลงทุนตลาดคริปโตสัก หนึ่งแสน ผมก็เลยเอาเงิน หนึ่งแสน มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ ผมก็ <coughs> แบ่งเงินสองกองนะครับโดยแบ่งกองละ ห้าหมื่น ห้าหมื่น แรกนะครับผมเอาไปซื้อ บิตคอยน์ มา ก็ตอนนี้ บิตคอยน์ เนี่ยราคาของ บิตคอยน์ คือ หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งบิตนะครับอันนี้สมมุติให้ฟังก่อนนะครับ หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งบิต ทีนี้ ผมก็เลยเอาบิตเอาเงินไปซื้อ บิตคอยน์ มาได้ ศูนย์จุดห้า บิตนะครับนะก็ใช้เงิน ห้าหมื่น และอีก ห้าหมื่น เนี่ยผมก็เอาเป็นเงินบาทมาวางเอาไว้ในนี้นะครับนี่เงินบาทมาวางไว้ เสร็จปุ๊บนะครับผมจะมีเงินกองละ ห้าหมื่น สองกองคือ บิตคอยน์ ห้าหมื่น เงินบาท ห้าหมื่น ละนะครับ ทีนี้ ผมลงทุนวันแรกเลยเนี่ยปรากฏว่าราคามันลงนะครับอ่าลงจาก หนึ่งแสน ไปเหลือ แปดหมื่น นะครับเห็นไหมฮะ การ rebalance คือเราจะเอาเงินกองที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยคือเงินบาทเนี่ยนะครับ เอาเงินที่อยู่ฝั่งขวาออกมาจำนวนหนึ่งแล้วไปช้อนซื้อบิตคอยน์เพิ่ม ลักษณะคือ เอาเงินฝั่งนี้ไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มให้ราคามูลค่าของเงินระหว่างบิตคอยน์กับเงินบาทมีมูลค่ายอดเงินที่เท่ากัน <coughs> อาจจะเป็น ศูนย์จุดห้าหก ก็เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นแหละนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ เราก็ได้บิตคอยน์มาเพิ่มละทีนี้ราคาบิตคอยน์ลงไปอีกนะครับเหลือลงไปเหลือสัก หกหมื่น อ่าแบบนี้มาก เห็นไหมฮะเราก็จะเอาเงินบาทของเราออกไปเหมือนเดิมเอาไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มเหมือนเดิมนะครับก็จะได้บิตมาประมาณ ศูนย์จุดหก บิตนะครับนะทีนี้มันลงไปอีกนะครับ โดดไปเลย โดดจาก หกหมื่น ลงไปเหลือ สองหมื่น เลยอ่ะลงทีละ สองหมื่น ดีกว่า อ่ะ จาก สี่หมื่น ลงมาอีกเหลือ สองหมื่น แบบนี้ อ่าเห็นไหมฮะ เราเนี่ยตอนราคาบิตคอยน์มันลงเนี่ยเราจะเอาเงินกองอยู่ ที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยนะครับมาช้อนซื้อบิตคอยน์เรื่อยๆเลยเห็นไหมฮะนี่มาช้อนซื้อบิตคอยน์เรื่อยๆเลย นะครับพอช้อนซื้อปุ๊บเนี่ยบิตคอยน์มันก็จะได้บิตคอยน์เยอะขึ้นแต่เงินบาทเราก็จะลดลงนะครับนี่คือลักษณะที่เราลงทุนไปปุ๊บแล้วราคาบิตคอยน์มันดิ่งลงนะครับแต่ทีนี้ เราเปลี่ยนใหม่นะครับเราเปลี่ยนใหม่ เรามาเป็นลักษณะของการ ลุ้นนะครับอ่ะถ้าบิตคอยน์มันกลับขึ้นมาได้ล่ะนะครับดูตอนบิตคอยน์กลับขึ้นมานะครับ อ่ะขึ้นมาจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น rebalance พอร์ตหนึ่งรอบจาก สี่หมื่น เป็น หกหมื่น rebalance พอร์ตหนึ่งรอบนะครับจาก หกหมื่น มา แปดหมื่น rebalance พอร์ตอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ เอาแค่นี้พอเอาแค่ถึงแค่ แปดหมื่น พอนะครับ ทีเนี้ย เราก็จะเห็นความแตกต่างละนะครับเงินที่เรามีฝั่งนี้ตั้งแต่ตอนแรกวันแรกนะครับนี่คือวันที่หนึ่งนะเนี่ยวันที่สองวันที่สองปั๊บ วันที่สาม สี่ห้าอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนะ ซึบ อ่ะโอเคนี่คือวันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ถึงแต่วันที่หนึ่งมาเรื่อยๆเงินไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่เราเอาเงินที่อยู่ฝั่งขวาคือฝั่งฝั่งที่มีเงินบาทเนี่ยไปช้อนซื้อบิตคอยน์ตอนราคามันลงเอาไว้แล้วพอมันขึ้นมาได้เราก็จะขายลักษณะคือเมื่อราคามีการห่างกันถึง สองหมื่น บาทนะครับเราจะทำการ rebalance หนึ่งรอบนะครับฉะนั้นจาก หนึ่งหมื่น มา แปดหมื่น rebalance พอร์ตหนึ่งครั้งจาก แปดหมื่น ลงมา หกหมื่น rebalance พอร์ตหนึ่งครั้งอันนี้คือลักษณะการทำมือนะเมื่อกี้มีคนทักมาถามผมว่าทำมือทำยังไงก็ทำแบบนี้ฮะ แล้วก็จาก หกหมื่น ลงมาเหลือเนี่ยก็ rebalance หนึ่งครั้งจาก สี่หมื่น ลงมาอีกก็ rebalance หนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมฮะทุกครั้งที่ราคามันห่างกัน สองหมื่น เนี่ยเราจะมีการ rebalance หนึ่งรอบนะครับ ทุกครั้งที่ rebalance เราจะเห็นได้ว่าเราจะเสียเงินอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะเพิ่มเสมอนะครับ ทีนี้เรามาดูราคาตอนที่มันกลับมาแสนหนึ่งเหมือนเดิมล่ะนะครับมันจะได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะดูนะครับวันที่หนึ่งนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งแสนจนถึงวันนี้นะครับราคาขึ้นลงขึ้นลงไปไปมามาเนี่ยแล้วกลับมาแสนหนึ่งเหมือนเดิมได้นะครับ เราจะได้บิตคอยน์จากเดิมที่เคยลงทุนไว้วันแรกจาก ศูนย์จุดห้า เนี่ยเป็น ศูนย์จุดหก จากเงินที่เคยมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่น มันกลายเป็น ห้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่ ห้าหมื่น กลายเป็น หกหมื่นห้าร้อย แล้วครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมว่าเราไม่เสียโอกาสตอนที่ราคาบิตมันลงเพราะเราแบ่งเงินอีกกองหนึ่งไปช้อนซื้อราคาตอนมันลงเอาไว้มันขึ้นมาแล้วก็แค่เทขายจากฝั่งนี้ มาไว้ฝั่งนี้แทนเราเรียกว่าการ rebalance พอร์ตนั่นเองนะครับลักษณะการทำมือก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ถามมานะครับ อ่ะทีนี้ พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ อ่าเห็นส่วนต่างนะครับ ทีนี้ Bitcoin เราได้มา ศูนย์จุดหก แสดงว่าฝั่งเนี้ย ถ้า Bitcoin ราคา หนึ่งแสน เนี่ยเรามีอยู่ ศูนย์จุดหก บิต ก็เท่ากับเงิน หกหมื่น กว่าบาท ฝั่งเงินบาทที่เคย rebalance ไป rebalance มาก็ได้มาอีก หกหมื่น บาท รวมกันสองฝั่งนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เห็นไหมฮะ ราคาขึ้นลงไปไปมามาทำ rebalance พอร์ตได้กำไรเฉย แต่ถ้าทำแบบเดิมอ่าอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเทรด ไอ คิว Option ละกันอ่าเทรด ไอ คิว Option ผมมีทุนอยู่ หนึ่งแสน เทรดจาก หนึ่งแสน ลงไปเหลือ แปดหมื่น จาก แปดหมื่น มาเหลือ หกหมื่น จาก หกหมื่น มาเหลือ สี่หมื่น จาก สี่หมื่น มาเหลือ สองหมื่น เครียดตายเลย นะครับ แต่ทีนี้ผมยังมีโอกาสตลาดอาจจะเริ่มดีขึ้น ผมเทรดจาก สองหมื่น มาเป็น สี่หมื่น จาก สี่หมื่น มาเป็น หกหมื่น จาก หกหมื่น มาเป็น แปดหมื่น จาก แปดหมื่น มาเป็นแสนหนึ่ง ผมเพิ่งเท่าทุนครับ เทรดมาตั้งนานเพิ่งเท่าทุน แต่การ rebalance ถ้าทำเป็น rebalance มันได้กำไรเฉยเลย นะครับ นะอันนี้คือลักษณะของการ rebalance เหรียญในตลาดคริปโต เพราะตลาดคริปโตนี่เป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ พอใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ย มูลค่าในตลาดมันสูง การสวิงของราคาก็จะมีเยอะขึ้น เราก็จะเก็บทุกตำแหน่งนะครับนะแต่ทีนี้ บางคนบอกอ้าวแล้วผมจะมานั่งดูราคา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอนะครับ ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ คือจริงๆอ่ะการ rebalance อ่ะมันอย่างให้ดูกราฟอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเรา rebalance ได้แต่เราต้องนั่งเฝ้ากราฟทั้งวันนะครับ ว่าราคาไหนช่วงราคาไหนตลาดมันจะเกิดการสวิงเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเวลาดูนะครับนะยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเนี่ยไปซื้อบอทมา ผมซื้อบอทมาในราคาห้าร้อยดอลลาร์นะครับ อ่า ถ้าตอนนั้นก็ rate สามสิบก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นแล้วเพราะว่าดอลลาร์มันขยับตัวนะครับ อ่าผมซื้อมาในราคาห้าร้อยดอลลาร์นะครับ ซื้อบอทบอทคืออะไรบอทคือ ไอลักษณะของการทำราคาแทนเรานะครับ มันจะเอาไป run ใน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 โบรกเกอร์นะในเว็บของเขานะครับ เว็บ Exchange ที่รับซื้อ Bitcoin นะครับ เช่น Binance Bitkub อะไรพวกเนี้ยนะครับ พอไป run เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะตั้งราคาซื้อราคาขายให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วมันก็จะส่งแจ้งเตือนมาในมือถือเราคือส่งมาใน ไลน์นะครับ ว่า อ๋อผม ซื้อ Bitcoin ซื้อ Bitcoin กับเงินบาทแล้วนะ ตอน Bitcoin มาเหลือ แปดหมื่น เนี่ย ผมซื้ออ่า Bitcoin เพิ่มนะ เอาเงินบาทมาขายเวลาเท่านี้ ได้กำไรเท่านี้ขาดทุนเท่านี้มันบอกหมดนะครับ นั่นคือบอทที่ผมใช้นะ ผมซื้อมา เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยลองซื้อมามามาทำมา run จริงๆ ผมรู้เรื่อง rebalance มาน่าจะเป็นปีแล้วแหละนะครับ เกือบปีละ แต่ทีเนี้ย ผมก็ ยังมองว่าไม่ไม่ค่อยเข้าใจตอนแรกก็เลยไม่ได้สนใจเขานะครับ ก็ไปสนใจเรื่องของการเทรด ไอ คิว ซะส่วนใหญ่ เพราะนั้นถนัด ไอ คิว ไง พอมาเปิดรับดูดีนะครับนะ ก็เริ่มลองลงทุนดูนะครับ ผมลงทุนก้อนก้อน ก้อนล่าสุดไปเนี่ยก็ประมาณ มีนานะครับ ทีนี้ นะครับเรามาดูช่วงมีนาเราได้อะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่มีนานะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็ผ่านมาประมาณสามสิบกว่าวัน ทีนี้เราย้อนกลับไปดูผลลัพธ์นะครับ ในสามสิบวันที่ผ่านมานะครับ คือ ไอตัวผมเองเนี่ยนะครับ อ่าตัวผมเองเนี่ยก็ลงทุนไปสักสักหน่อยแหละนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พอลงทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ผ่านไปประมาณนะครับ ผ่านไปประมาณ สามสิบ วันนะครับ ดูยอดอันนี้เรียกว่า พี แอน แอล นะครับ ยอดกำไรสะสมนะครับ ก็คือยอดนี้นะครับ อ่าคลิก สามสิบ วันก่อน ปักนี่ ไอ้ที่มันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยนะครับ พี แอน แอล สะสมคือกำไรที่อยู่ในพอร์ตที่เราได้ขึ้นมานะครับ ส่วนไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเนี่ยนะครับ เราเรียกว่า มูลค่าแนวโน้มของ Bitcoin ที่มันขึ้นแล้วมันลงนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ เห็นได้ว่า Bitcoin มันเคลื่อนตัวไปไปมาๆ sideway บ่อยๆ ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ อ่า มันก็เลยมีราคากำไรสะสมแค่นิดเดียวเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ เอง แต่ถ้าเรา rebalance นะ เราได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ เนี่ย ฉะนั้นเราถือ Bitcoin เฉยๆเนี่ย เราได้กำไรแค่อาจจะ สี่เปอร์เซ็นต์ เฉยๆนะ แต่ถ้าเป็น rebalance เนี่ย มันได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เฉยเลย เห็นไหมครับ ได้เปรียบกว่าการถือครองเฉยๆมากเลยนะครับนะ จากนั้นเรามาดูนะครับ rebalance เนี่ยมันก็มีการอ่า rebalance ตาม ยอดเงินที่มันขึ้นมันลง แล้วก็ราคาของตลาดเนาะนะครับ มันก็จะมีลบลบบวกบวกเงี้ยเรื่อยๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วเวลามันลบมันจะลบแค่สั้นๆอย่างนี้สังเกตดู แต่ตอนที่มันขายเนี่ยมันจะได้ขายก้อนที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงแบบนี้นะครับ เนี่ยคือลักษณะเขาประมาณนี้นะ อ่า อันนี้คือที่ผมใช้นะครับ สังเกตดูตรงนี้ก็ได้ครับ การจัดการสินทรัพย์ก็คือเหรียญดิจิตอลที่ผมถืออยู่ก็มี บี เอ็น บี มีเค้ก มี ยู เอ็น ไอ มี ยู เอส ดี นะครับ มีซูชินะครับ ทีเนี้ยเหรียญเหล่านี้นะครับ เราจะถูกจับคู่กัน เช่น บี เอ็น บี จับคู่กับเค้กเห็นไหมฮะ สองตัวนี้ต้องมีการแบ่งพอร์ตที่มีขนาดเท่ากัน คือสัดส่วนของ บี เอ็น บี ก็คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเค้ก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู เอ็น ไอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี ยู เอส ดี ที ก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวมันปรับแป๊บนึงก็เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากันละนะครับ คือปรับสัดส่วนพอร์ตให้เท่ากันตลอดเวลานะครับ โดยบอทมันจะทำการปรับสัดส่วนอัตโนมัติให้เราเอง อันนี้คือบอทที่ผมซื้อมาทำงานอย่างนั้นนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของ ตลาดนะครับ มันจะขึ้นจะลงเราไม่สนใจละ แต่ถ้าเราเป็นการถือครองเฉยอาจจะต้องสนใจว่า เอ้ยทำไมมันลงลึกกว่ามันจะขึ้นมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือข้อเสียในการที่เก็งกำไรแบบเหรียญอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมีการ rebalance นะครับ ก็ให้รู้สึกว่านั่นแหละครับ <laughs> ว่าการ rebalance มันเจ๋งยังไงนะครับ ทีนี้ อ่าเราพูดถึงแล้วถ้าเราลงทุนปุ๊บเนี่ย จากหนึ่งแสนเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นหนึ่งแสนหนึ่งล่ะทำยังไงนะครับ แน่นอนว่าเมื่อราคาสูงขึ้นนะครับ เราก็จะขายบิตคอยน์ออก แล้วเอาเงินที่ได้กำไรมาเนี่ย ไปวางไว้ฝั่งเงินบาทแทนนะครับ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ ถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆล่ะอ่ะขึ้นมาหนึ่งแสนสองเนี่ย เนี่ยแสนสองปั๊บเนี่ย แสนสามปั๊บ เนี่ย อ่าแสนสี่ปั๊บเห็นไหมฮะ ทุกครั้งที่มันขึ้นมาเราจะทยอยขายบิตคอยน์ออกทีละนิดทีละนิดแล้วเราก็จะได้เงินบาทเพิ่มขึ้น หมายความว่า ถ้ามันขึ้นไปเลยเนี่ย ประมาณสัก สองแสนสมมติ เห็นไหมฮะบิตคอยน์เราก็จะเหลือเหลือน้อยลงเห็นไหมฮะเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่ถ้ามันลงไปอีกมันก็จะลักษณะเหมือนที่ผ่านมาที่แนะนำก่อนหน้านี้นะครับอ่ะอันนั้นคือลักษณะการ rebalance มือทำอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะใช้บอทนะครับก็นี่เบอร์ติดต่อผมนะครับโทรมาศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้านะครับ ติดต่อผมช่องทางนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวผมจะส่งเพิ่มให้นะครับนะแล้วก็บอทนะครับเขาไม่รับเงินบาทนะเขารับเป็นเงินดอลลาร์นะครับเราจะใช้ บอทตอนนั้นก็ต้องใช้เงินดอลลาร์อ้างอิงก็เช็คในตลาดดูว่าตอนนี้ดอลลาร์ละกี่บาทแล้วก็เอาเงินดอลลาร์ไปคูณห้าร้อยก็โอนเป็นเงินบาทมาให้ผมก็ได้แล้วผมจะเอาเงิน ยู เอส ดี ที ไปจ่ายเขาอีกทีหนึ่งผมมี ยู เอส ดี ที ในในพอร์ตอยู่พอสมควรนะครับก็สามารถที่จะจ่ายแทนให้ได้นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ อ่ามาดูกราฟกันสักหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เมื่อเช้าเนี่ยนะครับกราฟมันดิ่งลงอย่างนี้นะครับทีนี้อยู่ๆเนี่ยมันกระชากขึ้นอย่างเงี้ยถามว่าสมมติว่ายอดเนี้ยนะครับ อ่ะผมจะลองลงทุนให้ดูนะตอนที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับ อ่าราคาประมาณนี้แล้วกัน ห้าแสนอ่าเอา time frame น้อยๆก็ได้ จะได้เห็นละเอียด เอากี่แท่งดี อ่ะแค่นี้พอนะครับ เนี่ยจากไอจากห้าหมื่นห้าพันห้าพันเหรียญนะครับสมมุตินะใช่ไหม ห้าหมื่นพันประมาณนี้อ่าประมาณห้าหมื่นห้าพันเหรียญดิ่งลงมาจนถึงประมาณห้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับนะแล้วกลับขึ้นมาได้นะครับกลับมาขึ้นห้าหมื่นหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม ถ้าเรา rebalance ในนั้นเนี่ยเอาราคาจริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไป rebalance ดูครับมันห่างกันสัก หนึ่งพัน เหรียญ rebalance รอบนึงก็ได้นะครับเราก็จะเห็นภาพเลยว่าในไฟล์ Excel เป็นยังไงนะครับแต่ถ้าใครอยากนั่ง run เองก็มาถามผมนะผมมีไฟล์ Excel ให้นะครับนะทักมาขอกันได้นะครับติดต่อก็โทรมาผมก็ได้โทรมาปุ๊บ add ไลน์ไม่ติดก็โทรมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าจะให้ไฟล์ทางไหนนะครับเผื่อใครสนใจไฟล์นี้ไปใช้นะครับก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่แนะนำนะครับแต่ถ้าจะจะจะซื้อบอทนะครับอ่ะขออนุญาตเป็นคนขายของเลยเผื่อจะได้สักพันสองพันนะครับจากการขายบอท <laughs> นะก็ทักผมมาได้นะครับผมจะได้จัดการอ่าติดต่อให้นะครับแต่คราวนี้คนที่ขายขายบอทเนี่ยก็รู้จักกันพอสมควรสนิทกันพอสมควรก็สามารถที่จะคุยให้ได้ครับนะซื้อผ่านผมก็ได้ง่ายดีไม่ต้องไปติดต่อให้เสียเวลานะครับ นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับในหัวข้อของการ rebalance พอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนไหนก็ตามเนี่ยถ้าใช้หลักการนี้เข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นนะครับการซื้อทองคำอะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะได้เปรียบอยู่แต่ว่าข้อเสียคือบางทีอาจจะเจอค่า spread นะครับแต่ข้อดีคือในแบรนด์ Binance เนี่ยค่าธรรมเนียมมันต่ำนะครับมันเลยคุ้มกับการ rebalance นะครับเวลาเราซื้อขายทีนึงเนี่ย มูลค่าของค่าธรรมเนียมมันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับก็เลยคุ้มค่านะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ